จุดเด่นของ Proplugin เนี่ยเราก็คือ Amplify Creator Dream ใช่ไหมฮะเราก็จะเน้นสนับสนุนให้กับ Creator ในทุกๆอย่างเลย เราก็กล้าพูดได้ว่าเรามีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการบันทึกเสียงเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทย เราจัดสรรจากทั่วโลกมาให้กับลูกค้าชาวไทยแล้วก็เพื่อนๆเราชาวไทยในการที่ใช้อุปกรณ์เหล่านี้ในการที่จะเป็น Creator ขึ้นมาให้ได้ครับ ก็ที่ผ่านมานะครับเราเองเนี่ยมีหลายโปรเจกต์ที่เราทำมาในอดีตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความมันนะครับ อย่างตอนนู้นเนี่ยเราเคยเริ่มต้นเราเคยจัดประกวดการแต่งเพลงครับ ซึ่งตอนนู้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจัดไปแล้วเราจะได้อะไร แต่เรารู้ว่าเราอยากจะสร้างเวทีมันขึ้นมาให้แบบคนที่แบบเป็นศิลปินหน้าใหม่มีพื้นที่ในการปล่อยของอะไรเงี้ยครับ ซึ่งตอนนู้นเนี่ยเราจัดมาเป็นชื่องาน Proplugin Jingle All the Way นะครับ ศิลปินที่ชนะเลิศในโครงการครั้งแรกของเราก็คือคิดวง Bedroom Audio ครับ ซึ่งตอนนู้นเนี่ยตอนที่เขาส่งมาประกวดเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ดังเลย หลังจากนั้นเขาก็มีผลงานทางด้านดนตรีที่ก้าวขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นซุปตาร์ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เราก็จัดงานอย่างเงี้ยมาหลาย ๆ ครั้งมาก ไม่ว่าจะเป็นการประกวดแต่งเพลง หรือแม้กระทั่งงานแข่งดีเจนะครับ อย่างตอนนู้นเราจัด Proplugin Lady ดี เจ ผมจำไม่ได้ว่าปีไหนแล้ว มันมีดีเจคนหนึ่งก็คือชื่อดีเจมิลินดาครับ ซึ่งตอนนู้นเนี่ยเขายังถ้าผมจำไม่ผิดเขายังเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย แล้วก็เพิ่งมาเริ่มหัดดีเจได้ไม่นาน แต่เขาตั้งใจมากแล้วเขาก็มีพลังสูงมาก หลังจากนั้นเสร็จเราก็ผลักดันดีเจมิลินดาเต็มที่เลย เรามีส่งไปเล่นหางานให้ที่พม่าซึ่งเป็นงานที่เราจัดขึ้นมาเองด้วย แล้วเราก็หางานให้เขาอีกหลาย ๆ งานทั้งในไทยทั้งในต่างประเทศนะครับ อย่างเคสของปามี่เองนั้นตอนตอนหลายปีก่อนเนี่ยเขาก็จะทำอัลบั้มใหม่พอดี เราก็เพิ่งสั่งไมค์ตัวใหม่มาพอดี เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะมาก ถ้าไมค์ตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะไปช่วยให้ปามี่บันทึกเสียงอัลบั้มใหม่ได้ เราก็เลยติดต่อปามี่ไปครับไลน์ไลน์ไปหาเขานะครับเราก็ส่งไมค์เนี้ยไปให้เขาเลย แล้วเขาก็ใช้ไมค์นั่นแหละอัดเป็นบันทึกเสียงใหม่อัลบั้มใหม่ของเขาเลยนะครับ แล้วก็เคสอื่นๆอย่างเช่นอย่างพี่บอลสครับเอง เรารู้ว่าพี่บอลเนี่ยใช้ทำงาน เราก็เลยคิดว่ามันมีอย่างตัว plug-in Universal Audio ครับ เราก็เลยติดต่อประสานนะครับ ให้พี่บอลสครับเนี่ยเป็น endorser ให้กับแบรนด์นี้ในประเทศไทยเลย เอบอดแคสเนี่ยคือเขาเขาโทรมาหาผมมาดี แล้วก็คุยกันเลยว่าเฮ้ย มีอะไรให้พี่ช่วยบอกเลย ผมก็ส่งอุปกรณ์และทีมงานไปทั้งเซตเลยไป set up ให้เขาเพื่อให้เขาใช้ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ใช้เล่นแสดงสดในการถ่าย เอ็ม วี ได้เลยอะไรเงี้ยครับ ผมสำหรับผมแล้วมันก็ถือเป็นความเป็นเกียรติ แล้วก็ความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เราก็ได้นอกเหนือจากการทำงานทำธุรกิจแล้วเนี่ยเราได้สร้างทีมงานแล้วก็ขยายงานมาเรื่อยๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือมิตรภาพครับ มิตรภาพที่เรามีให้กันกับลูกค้าจากที่เริ่มต้นเป็นลูกค้ากัน แต่ตอนนี้หลายๆ คนกลายเป็นเพื่อนสนิท หลายๆ คนกลายเป็นพี่น้อง หลายๆ คนกลายเป็นเพื่อนที่คอยแนะนำกันมีมีอย่างเงี้ยคือผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมามองว่าผมสนับสนุนเขาจริงๆแล้วเขาคือคนที่สนับสนุนผมมากกว่าจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมนะครับที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการดนตรีที่ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดและสิ่งที่เราพอจะทำได้ในการสนับสนุนเขากลับไปอย่างเต็มที่อันนั้นก็ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติที่เราได้มีโอกาสได้รู้จักแล้วก็ได้สนับสนุนพี่ๆเหล่านั้นครับ